อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะมันจะได้เร็วปรับพอถูกส่วนแล้วเราถึงกรวมใจหยุดไปตรงกลางคือแตะเบาๆให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกสบายในทุกครั้งที่เรานั่งนะจ๊ะ ให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกว่าสบายและก็ผ่อนคลายทุกครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตานี่สำคัญนะลูกนะเพราะลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทางโลกอยู่นะ่ะมันจะมีเรื่องหย,ยาบๆมาทำให้จิตใจเราหยาบตามไปด้วยเนะี่ยต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึกเริ่มต้นจากที่เราทำได้ง่ายซะก่อนเช่นอย่างน้อยเราก็หลับตาให้เป็นสมมติเรานึกภาพไม่ออก เอาตรงเนี้ยที่ง่ายหรือผ่อนคลายเป็นหลับท่านั่งเป็นแล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็นตรงกลางต้องง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็จะนึกถึงดวงใสๆ หรือองค์พระที่เราคุ้นเคยหรือแม่กับระเดบุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกายง่ายๆไม่สับสนเจ้าว่าจะเอาอะไรดีนะอะไรง่ายที่สุดณนะตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อน หรือบางท่านก็รู้สึกพอหลับตาแล้วตัวหายแวบแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคลือจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับเราเฉพาะตัวของเรานะจ๊ะเฉพาะตัวของเราหรือบางคนจะเริ่มด้วยการน,นึกถึงบุญก่อนนึกถึงความดีที่เราได้ทำเพื่อให้ใจมันชุ่มชุ่ม บุญที่นึกถึงก็นึกถึงภาพบุญที่ระพิติที่สุดก่อนนึกได้ง่ายก่อนเพืสร้างความชุ่มใจชื่นใจจะได้ขดจัดความฟุง้งขจัดนิวรณ์ทั้งห้าความฟุง้งคิดเปในเรื่องราวต่างๆที่จะนำมาเป็นความยินดียินไลเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็ได้แปลวว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายๆก่อนพอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้วจึงค่อยๆวางใจแต่นึกถึงบริกรรมอนิมิตรหรือภาพที่เราคุ้นเคยจากที่ชัดน้อยไปหาชัดมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วก็เริ่มอย่างนี้ไปก่อนอีกเช่นเดียวกันต้องจำนะลูกนะมันจะได้เร็วแล้วก็ไปฝึกทำซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆสำหรับที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเตกนึกถึงดวงใสได้หรือก็ถึงดวงธรรม รือตรึกองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตรหรือบริกรรมนิมิตได้แล้วก็นึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายในภาพอะไรที่เกิดขึ้นข้างในจะเป็นดวงือเป็นกายองค์พระมหาปูชนียาจารย์ล้วนดีทั้งสิน้นไม่ต่งไป กังวลว่านึกไปเองหรือเห็นเองจะนึกเองหรือเห็นเองก็ช่างมันให้มีให้ดูก็แล้วก,การเห็นไม่ว่าจะนึกเองหรือเห็นเองลว่าใจของเราเนี่ยมีสมาธิแล้วแต่นึกก็เห็นก็มีสมาธิระดับหนึ่งพอเห็นเองก็ระดับที่ลึกขึ้นละเอียดขึ้นมันก็แค่นั้นเอง ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะความสงสัยทำให้ใจถอนจากสมาธิจิตที่กำลังละเอียดอยู่ก็จะถอยไม่อยากนี่ตั้งจำนะลูกนะเพราะถึงเวลาทำจริงๆก็จะลืมทุกทีแล้วก็จะถามคำถามเดิมๆอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยบอกว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่เคยบอกซ้ำๆบ่อยๆนะจ๊ะแต่พอถึงเวลาทำจริงๆพอมีอะไรให้ดูเนี่ยแต่เราก็กลับคิดว่าเอ๊ะนึกไปเองหรือเห็นจริงๆ หรือเห็นเองอย่างนี้มักจะเป็นกันอย่างนี้เพราะมันหมดเวลาแล้วลุงน,นะเพราะความตายไม่มีนิมิตหมายเนี่ยมัวไปลังเลสงสัยมันไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษคือจิตมันจะถอนอก็จะอยากให้โลกจำบรรทัดนี้เนี่ยที่บอกซ้ำๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่มีอะไรให้ดู ก็ดูไปดูไปอย่างสาบายสาบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลจะวิเคราะห์วิจารมันานางการแอดวานซ์ Advanced แล้วการที่ราละเอียดเลยถึงตอนนั้นจะเอาไว้ก็อเอาแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกใจให้มันหยุดนิ่ง ีภาพไปดูก็แปลว่าหยุดได้ในระดับหนึ่งล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆการดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะดูไปก็เรื่อยๆใจก็จะนิ่งนุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความละเอียดในระดับที่ทำลายความสงสัยของตัวเราเองได้ด้วยตัวของเราเอง โดยประสบการณ์ภายในของตัวเราเองใจมันจะตั้งมัน่นสงัดจากบาปอากุศลธรรมมันบริสุทธิ์เน่เมื่อหยุดนิ่งมันจะบริสุทธิ์มันจะนิ่งแน่นนิ่งในนิ่งแน่นในแน่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันนุ่มนวลคือมลอียด นุ่มโนวนเมื่อเราเอาของแข็งมาทำเป็นของเหลวเอาของเหลวว่าทำให้มันเป็นแกส๊สอย่างนั้นแหละอน,นุ่มนมก็ควรแก่การงานงานที่จะลือพบหรือชตัตหรือกิเลสอาสวะหรือจะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปหรือศึกษาวิชาสามกระทั่งอาสวะายาน ความรู้ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์กระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ไปจิตมันนิ่งแน่นนุ่มโนโนโควรในการงานมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นต้องจำแล้วก็ต้องทำนะลูกเนอไปทำทำซ้ำ ให้ชำนาญทำซ้ำๆๆนับซ้ำไม่ทวนนับครั้งไม่ทวนให้สม,ม่ำเสมอจนเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันหายใจเข้าออกอะไรอย่างนั้นแหละแล้ววิจิตนิ่งแน่นน่ดมโดนโครการงานความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่มีมีอะไรจะมาเทียบเทียมได้ความสว่างสงบเย็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งมันก็จะมาพร้อมๆกันนะไม่ก่อนไม่หลังกันหรอกจะมาพร้อมๆกันเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใจมันก็จะ มุ่งเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆเลยจนกระทั่งสามารถพึ่งพาตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่กลางแจ้งก็พึ่งพาตัวเองได,ไงงงงได้ไม่เหมือนผู้ที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยที่มุงที่บังที่อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึก อุ่นปลอดภัยแต่ผูทติพึ่งตัวเองได้ไก็มีควารรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยด้วยตัวเองอยู่กลางแจ้งเป็นวัตระก็ได้อยู่โคนไม้ก็ได้อยู่ลอมฟางก็ได้ลืบเขาตามถ้ำภูเขาที่สังกัดป่าช้าป่าชัดแปลว่าเมื่อใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก พึ่งตัวเองได้ตัวเองพึ่งตัวเองได้เป็นอยู่ได้ในตัวของตัวเองนี่แหละเจ้าที่เรามานั่งฝึกหยุดฝึกนิ่งนอกจากเป็นทางมาแห่งบุญบุญสนความบริสุทธิ์ก็จะไปถึงจุดที่พึ่งพาตัวเองได้เป็นอยู่ได้ตัวของตัวเองได้ที่เรียกว่าอัตตาเหตโนโนโธน,โนั่แหละ พอตนได้เป็นที่พึ่งกับตนแล้วพอตนเข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวตอนอย่าบเปลือกนอกเนี่ยใจมันจะล่อนข้าไปเป็นชั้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 นโดยหยุดกันนิ่งมิติมันจะเปลี่ยนไปเลยเลยไปสู่ความละเอียดจากเห็นดวงก็จะเห็นดวงในดวง ในดวงมีกายในกายมีดวงก็จะไปเรื่อยๆล,ลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ฝึกใจให้ยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง